ปีใหม่ไม่น้อยสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็น Isuzu MU-X นะคะ 1.9 Ultimate นะ บอกเลยว่าภายในเนี่ยกว้างขวางสะอาดสะอ้านสวยงามมากๆนะภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลทองแบบนี้เลยนะเป็นโทนสีนี้เลยพี่ๆจ๋าสไตล์เรียบหรูมากๆนะเลขไมล์แค่ 40,000 โลเท่านั้นนะสำหรับคันนี้ได้เป็นปี 2020.21 นะคะ ใครพร้อมแล้วนะคะ ไปดูโครงสร้างต่อกันที่คลิปยาวได้เลยค่ะ มาค่ะพี่ๆค่ะวันนี้พามาชมรถเข้าใหม่นะคะคันนี้ได้เป็น Isuzu นะคะ MU-X 1.9 Ultimate นะคะ คันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างราคาเท่าไหร่นะคะเลขไมล์เท่าไหร่กันบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะก่อนอื่นเลยนะคะพี่ๆจ้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับแนนที่บริษัทเพชรยนต์นะคะอยู่กันที่สาขาสุวินทวงศ์นะคะ วันนี้นะคะมีรถเข้าใหม่มาให้พี่ๆได้ดูกันนะโครงสร้างดีๆ ราคาดีๆ เครื่องเดิมๆนะคะน็อตไม่มีขยับแน่นอนนะวันนี้นะคะพี่ๆจ๋าเราอยู่กันที่สาขาสุวินทวงศ์นะคะแล้วก็ของเรานะคะมีถึง 3 สาขานะคะ ส่วนสาขาที่2เนี่ยอยู่กันที่สาขาเสรีไทย 95 นะคะ แล้วก็สาขาแรกเนี่ยอยู่กันที่สาขาเสรีไทย68 แยก1นะคะพี่ๆจ๋าใครที่อยู่ใกล้แถวนี้นะคะ สามารถเข้ามาชมรถคันจริงกันได้นะคันนี้นะคะตั้งอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์นะใครที่สนใจนะคะพี่ๆจ๋าสามารถติดต่อแนนเข้ามาได้ก่อนนะ 0929714647 นะใครที่สนใจอย่าลืมนะคะพี่ๆจ๋าเข้ามาชมรถกันได้นะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะคะพี่ๆจ๋ามีให้คุณผู้ชมนะคะ เลือกมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรถกระบะนะเก๋งเล็กเก๋งใหญ่นะคะพี่ๆจ๋าอย่างเช่นนี่อันนี้ก็จะเป็น Toyota Fortuner นะก็มีให้พี่ๆเหมือนกันนะเป็นรถครอบครัว5ที่นั่ง7ที่นั่งนะคะมีให้ครบเลยนะและก็รถตู้นะคะก็มีให้ด้วยนะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะพี่ๆจ๋าเรามีคันนี้มาให้พี่ๆได้ดูกันนะคะเป็น Isuzu MU-X 1.9 Ultimate นะคะได้เป็นปี 20.21 นะคะสำหรับคันนี้นะอ่ะคันนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะด้านหน้าเนี่ยกระจังด้านหน้าเป็นสีดำนะคะพี่ๆจ๋าตัดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย พร้อมโลโก้โครเมียม Isuzu นี่เด่นชัดเลยนะคะพี่ๆจ๋าด้านหน้าเนี่ยเหลี่ยมคมสันฝากระโปรงไม่มีบุบลักยิ้มไม่มีรอยข่วนใดๆทั้งสิ้นนะแต่ย้ำพี่ๆก่อนว่าคันนี้เป็นรถเข้าใหม่ที่ยังไม่ได้ทำการสปาใดๆทั้งสิ้นนะไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์นะคะมี daytime running light มีไฟตัดหมอกคู่หน้าแล้วก็มีเซ็นเซอร์ที่ด้านหน้ามาให้ถึง 2 จุดนะคะสำหรับคันนี้นะคะแก้ม ส่วนแก้มนะคะกันชนแนบชิดสนิทกันแบบนี้พี่ๆจ๋านี่สวยๆเดิมๆเลยนะสำหรับคันนี้แจ้งไปแล้วว่ายังไม่ได้ทำการสปา เพราะฉะนั้นนะอันนี้ฝนมันตกนะก็เปื้อนนิดนึงนะคะพี่ๆอ่ะคันนี้นะคะ เดี๋ยวหาขนาดยางให้พี่ๆดูก่อนนะคันนี้ขนาดยาง265เนี่ยทับ50นะคะคันนี้เป็น ขอบ 20 นะคันนี้ได้เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงานะคะสวยๆเดิมๆทั้งคันนะคะแม้กระทั่ง เบ้าโช้คนะคะนี่ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะพี่ๆจ๋าให้ดูกันชัดๆนิดนึงนะคะ บอกแล้วว่ายังไม่ได้ทำการสปาเปื้อนจริงๆนะคะพี่ๆจ๋าเปื้อนจริงนะคะยอมรับว่าเปื้อนจริงแต่ว่ารีบไงคะพี่ๆกลัวพี่ๆแบบว่าหาดูกันอยู่นะคะเผื่ออยากได้รถไว้ใช้งานนะคะก็รีบเอามาให้พี่ๆได้ดูเลยนะบันไดทางขึ้นมีให้ครบๆนะกระจกได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะพี่ๆจ๋ามีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวนะคะมือจับได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเหมือนกันนะคะได้เป็น Smart Entry นะตัวนี้เลยนะคะ ด้านในนะคะโอ้โหคันนี้นะเป็น 1.9 Ultimate พี่ๆจ๋าด้านในเนี่ยเขาจะเป็นสีเดียวกันนะเป็นสีน้ำตาลนะคะก็วันก่อนนะคะที่แนนลงไปนะคะ ก็เป็นด้านในเนี่ยเป็นสีเดียวกันเป็นสีน้ำตาลทองนะคะ เบาะได้เป็นของคูแม็กนะคะเดินได้ด้วย สีออกสีเทานะน้ำตาลเทาๆนะคะนี่ ได้ไม่มีหลุดนะคะส่วนเบาะไม่มีขาดใดๆทั้งสิ้นนะคะในตัวลิ้นชักนะคะด้านหน้าเนี่ยคู่มือการใช้รถมีให้แบบครบๆเลยนะคะพี่ๆจ๋าภาษีพรบมีให้แล้วครบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะต่อให้แล้วแบบครบๆนะคะออปชั่นการใช้งานก็มีให้แบบครบๆเช่นกันนะคะพี่ๆจ๋าพี่ๆไม่ต้องไปนั่งรอแบบว่าต่อที่ขนส่งเนาะนั่งรอนานๆโอ้ไม่ต้องไปเลยพี่ๆจ๋าเราต่อให้แล้วเรียบร้อยเลยนะสำหรับเบาะเนี่ยพี่ๆจ๋าได้เป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะนี่ ปรับเบาะเนี่ยปรับไฟฟ้าที่คู่หน้าทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งข้างคนขับนะคะพี่ๆจ๋าส่วนของเม็ดอาร์คเนี่ยคะอยู่ครบแบบนี้เลยพี่ๆจ๋าเรียงสวยแบบนี้เลยส่วนตัวคีบก็อยู่แบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆทั้งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นโครงสร้างเดิมๆพี่ๆจ๋าเครื่องเดิมโครงสร้างเดิมนะได้ไปใช้งานกันแบบคุ้มค่าคุ้มราคานะได้กันแบบครบๆเลยนะคะ อ่ะ สำหรับคันนี้นะคะหัวน็อตที่เสาบีนะคะไม่มีขยับไม่มีถอดนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะรับประกันโครงสร้างเดิมได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าไม่เคยทำสีมาแน่นอนนะคะ อ่ะ สำหรับฝาประตูนะคะที่ข้างซ้ายนะคะก็เป็นสีน้ำตาลทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลทองเนี่ยแนนว่ามองว่ามันสวยนะคะมือจับก็ได้เป็นโครเมียมนะคะนี่ตัดด้วยสี piano black เนาะสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆจ๋าใครที่อยากได้นะสนใจคันนี้นะรีบติดต่อแนนเข้ามาเลยนะยิ่งตอนนี้เนี่ยยิ่งมีโปรโมชั่นนะในส่วนของดอกเบี้ยพิเศษนะคะพี่ๆจ๋า โปรโมชั่นนะคะดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยอยู่ที่ 2.10 เลยนะคะ นี่นะภายในนะคะพี่ๆจ๋าห้องโดยสารสามารถพับเบาะได้นะแต่ว่าเมื่อกี้พับอยู่นะคะแต่ว่าแนนเอาขึ้นไปแล้วนะคะ แล้วก็อ่ะในส่วนนี้ให้ดูนิดนึงนะคะในส่วนของ MU-X นะคะพี่ๆจ๋าเขาจะพับเบาะลงเป็น จะบอกว่ามันเรียบแบบตรงไปเลยเรียบตรงไปเลยนะคะก็คือสามารถวางที่นอนได้นะคะสำหรับบนหลังคานะคะพี่ๆจ๋ามีแอร์ให้ครบๆเลยนะไฟนะอยู่ครบทุกจุดนะคะพี่ๆจ๋านะใครที่สนใจคันนี้นะคะ 1.9 Ultimate นะคะพี่ๆจ๋าลองค้นหาดูนะคะคันนี้ราคาไม่ถึงล้านนะคะสำหรับป้ายแดงออกมาล้านกว่าๆนะคะล้านสี่นะสำหรับที่ฝาประตูนะคะพี่ๆจ๋าได้เป็นสีน้ำตาลทองตัดสีดำแบบนี้เลยนะมือจับก็ได้เป็นโครเมียมพี่ๆใครที่สนใจคันนี้นะบอกเลยว่าได้ไปเนี่ยคุ้มค่ามากๆนะคะเพราะว่าภายในเนี่ยสวยมากๆนะแล้วแถมมีเสียบปลั๊กได้ด้วยนะคะในส่วนของตรงกลางนี้นะเสียบปลั๊กนะคะแล้วก็ USB นะคะ ต่อได้เลยนะคันนี้สวยๆเดิมๆทั้งคันนะคะในส่วนของพรมยางมีมาให้แบบครบๆนะคะมีครบทุกจุด สามารถแบบว่าเอาลองแล้วก็กันเศษดินเศษทรายเนาะเศษฝุ่นอะไรต่างๆนะแล้วก็ในส่วนของ หัวน็อตนะคะในซอกในนะก็ ไม่มีขยับไม่มีถอดเหมือนกันนะคะที่ฝาประตูนะ ครบๆแบบนี้นะพี่ๆจ๋าสีดำนะเซ็นเซอร์ท้ายมีให้ถึง4จุดนะสำหรับคันนี้นะคะประตูด้านหลังนะคะเปิดไฟฟ้านะคะแล้วก็ในส่วนของโลโก้ก็ได้เป็นโครเมียมนะคะ ที่ปัดน้ำฝนมีมาให้แล้วนะคะติดตั้งตัวไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่3นะคะแล้วก็ไฟท้ายเนี่ย ไฟเบรกนะคะได้เป็น LED นะคะส่วนกล้องถอยมีมาให้แล้วนะคะนี่ กล้องถอยมีมาให้แบบครบๆเลยนะคะ เดี๋ยวลองเปิดกันนิดนึง อ่ะคันนี้นะคะ ได้เปิดไฟฟ้านะสำหรับคันนี้ ประตูเปิดไฟฟ้านะคะอ่ะ นี่ นะ สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ๆจ๋า เปิดไฟฟ้านะคะในส่วนของโช้คนะคะของประตูที่ด้านหลังนะคะไม่มีแบบว่าน้ำมันไหลแตกออกมานะคะนี่หัวน็อตไม่มีขยับนะคะให้ดูได้เลยพี่ๆจ๋าหัวน็อตฝากระโปรงที่ด้านท้ายนะคะไม่มีขยับไม่มีถอดนะคะด้านหลังกว้างขวางแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดที่อยากได้ไว้ใช้งานแล้วแบบว่า เดินทางใกล้ๆนะคะสามารถพับเบาะได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น 1.9 Ultimate ได้เป็นปี 20.21 นะนี่ให้ดูหัวน็อตกันนิดนึงนะสำหรับคันนี้นะ ตัวนี้ก็คือที่ปิดนะคะเราลองปิดกันนิดนึง อ่ะ นี่เลยนะคะสำหรับไม่ต้องใช้แรงนะในการเปิดปิดเลยนะคะพี่ๆจ๋าคันนี้นะสีดำสวยๆแบบนี้เลยคันนี้เข้ามาใหม่นะคะล้อก็จะเปื้อะฝุ่นนิดนึงนะคะ ไปดูกันต่อนะคะในห้องโดยสารเนี่ยพี่ๆจ๋า สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ๆด้านในเนี่ยบอกเลยว่าสะอาดมากนะคะ ด้านในสะอาดสะอ้านนะคะ เดี๋ยวทำการสปาให้อีกรอบนึงนะคะมันก็จะสวยกว่านี้นะคะพี่ๆคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะอย่างที่บอกเลยนะรีบเอาให้พี่ๆได้ดูกันก่อนเลยนะมือจับได้เป็น Smart Entry นะคะ คันนี้นะคะสามารถสตาร์ทที่รีโมทด้านนอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องดูกันดีกว่านะคะ สำหรับคันนี้นะ ได้เป็นรีโมท keyless แบบนี้นะคะ นี่ คันนี้นะบอกเลยว่า สามารถ สตาร์ทรถจากด้านนอกได้นะคะ อ่ะคันนี้ได้เป็น Engine Start นะคะพี่ๆจ๋าเหยียบเบรกนะคะแล้วก็กดได้เลยนะคะ อ่ะคันนี้เปิดแอร์ แอร์เย็นปกตินะคะพี่ๆจ๋าหน้าจอนะคะได้เป็นหน้าจอกลาง touch screen นะคะเชื่อม Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะมีระบบนำทางนะคะ GPS นะนี่ คันนี้มีนะคะ นี่เห็นไหม หนองจอกพี่ๆ คันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะคะราคาดีๆด้วยนะคะคันนี้นะคะได้เป็น Isuzu MU-X 1.9 Ultimate นะคะคันนี้นะได้เป็นปี 20.21 นะคะพี่ๆจ๋าสีดำเนาะ โครงสร้างเดิมๆนะคะเครื่องเดิมๆนะ คันนี้ ได้ไปในราคา 919,000 บาทนะคะพี่ๆจ๋าซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจจัดไฟแนนซ์นะคะก็สามารถแบบว่าโทรเข้ามาหาแนนนะคะ สอบถามรายละเอียดค่างวดนะคะต่างๆนานาได้เลยนะ อ่ะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น พวงมาลัย multifunction นะคะรับสายวางสายเพิ่มปรับระดับเสียงได้เลยนะนี่ระบบอะไรของเขาต่างๆนานาอยู่ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ กระจกนะคะได้ปรับพับไฟฟ้าแล้วนะคะสำหรับคันนี้ เซ็นทรัลล็อกนะคะมีมาให้แล้วก็ในส่วนของกระจกตัวนี้นะคะก็เป็นไฟฟ้านะคะ ออโต้ฝั่งคนขับนะ นี่สวยๆเดิมๆส่วนเกียร์นะคะพี่ๆจ๋าได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ CVT มีเซ็นเซอร์รอบคันนะคะระบบการลื่นการถลายออกนอกเลนนะคะส่วนแอร์ได้เป็นออโต้นะคะ เบรกมือไฟฟ้านะคะ auto brake hold นะคะโซนตรงกลางนี้นะคะก็ในส่วนของมี ที่วางแก้ววางขวดน้ำนะคะในลิ้นชักก็มีที่เก็บด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ 919,000 นะคะใครสนใจนะคะสามารถติดต่อมาที่แนนได้เลย 0929714647 นะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันดีกว่านะคะว่าห้องเครื่องเนี่ยสวยงามขนาดไหนอ่ะคันนี้ดูเลขไมล์กันก่อน 47,429 กิโลนะ สนใจคันนี้ติดต่อมาที่แนนได้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาค่ะพี่ๆค่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะคันนี้นะคะได้เป็นเครื่องแท้เครื่องเดิมของ Isuzu แน่นอนนะคะคันนี้เครื่องเดิมฝากระโปรงเดิมนะคะพี่ๆจ๋าแต่แค่มันมอมแมมไปนิดนึงเพราะว่ายังไม่ได้ทำการปรับสภาพนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นฝากระโปรงเดิมนะคะมีแผ่นกันร้อนมาให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะหัวน็อตนะคะเดิมๆนะคะไม่มีขยับไม่มีถอดนะตรงนี้นะคะเป็นหัวน็อตที่ฝากระโปรงเนี่ยพี่ๆจ๋าหัวน็อตที่แก้มขวาเนี่ยนะคะเดิมๆแบบนี้ไม่มีขยับไม่มีถอดแน่นอนนะคะพี่ๆจ๋านะกรอบไฟพลาสติกต่างๆนะคะพี่ๆจ๋าไม่มีแตกหักนะนี่สำหรับแบตเตอรี่นะคะพี่ๆจ๋าเราทำการเช็คสภาพนะคะก่อนที่ลูกค้าได้รับรถนะคะหรือว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องนะคะของเหลวต่างๆนะทำการเช็คก่อนนะคะที่ลูกค้าจะได้รับรถนะคะแผ่นเพจนะคะอยู่เดิมๆนะนี่แผ่นเพจยังอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะหัวน็อตที่แก้มซ้ายนะคะพี่ๆนี่ไม่มีขยับไม่มีถอดเหมือนกันนะคะที่แก้มขวาแก้มซ้ายเหมือนกันนะ นี่สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ๆจ๋าหาได้ที่บริษัทเพชรยนต์แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Isuzu นะคะ MU-X นะคะ 1.9 Ultimate นะได้เป็นปี 2020 นะคะจด 21 นะคะใครที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อมาที่แนนได้เลย 0929714647 นะคะราคาอยู่ที่ 919,000 นะคะพี่ๆจ๋าซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะจัดไฟแนนซ์ก็ เรามาดูกันว่าจะได้ดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่เนาะสามารถติดต่อแนนเข้ามาได้นะคะก็สำหรับวันนี้นะคะพี่ๆจ๋าสำหรับข้อมูลนะคะผิดพลาดประการใดแนนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเดี๋ยววันอื่นนะคะ เรามาเจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้แนนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ